สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะว่า ดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ ชาวราศีตุลเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีภาวะอารมณ์ที่ มีความ เขาเรียกว่ามุกทะลุนะคะ อารมณ์ค่อนข้างที่จะมุกทะลุหรืออารมณ์แบบดุดันนะคะ อารมณ์โมโหง่ายหรืออารมณ์ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนนะคะ มีความรู้สึกว่ามันมีความเหวี่ยงวีนเกิดขึ้น อารมณ์เหวี่ยงเหวี่ยงวีนวีนนะคะ หรือคนรอบข้างเนี่ยทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยขยันขันแข็งมากขึ้นด้วยนะคะ ในการที่จะทำกิจกรรม ใดๆก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการงานนะคะ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่ว่าในการที่คุณดำเนินชีวิตเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีความขยันขันแข็ง มีความ ค่อนข้างที่จะมีความอดทนสูงด้วยนะคะ ต่อปัญหาต่างๆที่เข้ามาปะทะนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลนั้น เป็นช่วงที่คุณเดินทางบ่อย ชีพจรลงเท้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่ต้อง ออกไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนบ่อยขึ้นนะคะ หรือมีเหตุให้ต้องเดินทางบ่อยขึ้นนะคะ ด้วยเหตุอันใดก็ตาม แต่ว่าชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางบ่อยนะคะ เป็นในมาไหนบ่อยขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ หรือทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ ที่สำนักงานก็อาจจะมีการพบปะพูดคุยกับ คนนอกนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ยิ่งท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับด้านบริการต่างๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะออก ไปพบปะกับผู้คนรอบนอกอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาเป็นว่าชีพจรลงเท้าในความหมายเนี่ยมันก็แปลได้หลายอย่างนะคะ มีโอกาสเดินทางบ่อยไปไปมาๆหลายที่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสมีเครือข่ายใหม่นะ มีสังคมใหม่นะคะ มีผู้คนรู้จักคุณมากขึ้นด้วยนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะโดดเด่นในกลุ่มสังคมที่คุณอยู่นะคะ มีเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนี่ยคือเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยทำตัวโดดเด่นนะแล้วก็คุณเป็นช่วงที่คุณมีอัธยาศัยดีกับทุกคน มีโอกาสมีเครือข่ายใหม่ มี connection ใหม่ๆ หรือจะแปลว่าคุณมีคนรู้จักมากขึ้น คุณเป็นคนที่กว้างขวางมากขึ้น มีแต่คนรู้จักคุณนะคะ หรือคุณ เขาเรียกว่า ถ้าไปถาม ใครก็ตามเนี่ย คือเขาก็ต้องรู้ว่าเนี่ยต้องรู้จักคุณกันหมด เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนกว้างขวางนะคะ หรือมีคนรู้จักเยอะละกันถ้าพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อน นะคะ จากกัลยาณมิตร หรือจากสังคมที่คุณ ทำงานอยู่นะ สังคมที่คุณดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากพวกเขานะคะ เป็นอย่างดีดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลท่านใดที่มีคนรักมีคู่ครองนะคะ ในด้านความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ยจะมีความ เขาเรียกว่า ในเรื่องราวของความรักค่อนข้างที่จะไม่ค่อยลงตัวนะคะ มีแบบอารมณ์ที่มัน เบื่อเบื่อเซ็งๆหรือมีความกระสับกระส่ายเขาเรียกว่ามีภาวะกระสับกระส่ายไม่แน่นอนในทิศทางความรักนะคะ เดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวดี นะคะ3วันดี4วันไข้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็มาง้อกันเดี๋ยวก็ดีกันในทิศทางความรักสำหรับคนมีคู่จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ มีโอกาสมีเรื่อง ให้เปลี่ยนแปลงในความรักพลิกผันในความรักหรือเกิดเหตุที่ ไม่คาดฝันไม่คาดคิดมีความประหลาดใจบางอย่างในทิศทางความรักเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือคู่ของคุณทำตัวแปลกๆนะคะคู่ของคุณไม่เป็นเหมือนเดิมอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือมีเหตุให้ทัศนคติบางอย่างคุณกับคู่ไม่ตรงกันนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่าความรักของคนโสดเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะมีตัวเลือกเข้ามา หรือว่าเป็นช่วงที่ ตัวคุณนั้นยังไม่ได้จริงจังกับใครนะคะ หมายความว่าคุยไปเรื่อยๆก่อนนะคะยังไม่เจอใครที่ตรงสเปคตรงใจสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงเรื่องเงินชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ การเงินของคุณเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้นะคะ คุณเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะใช้คือ วาจาคำพูดต่างๆของคุณเนี่ยมันสามารถที่จะก่อทรัพย์หรือว่าเรียกเงินได้นะคะ ปากเรียกทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะ ควรใช้ วาจาใช้คำพูดหรือใช้วาทศิลป์ใช้ทักษะของคุณเนี่ยนะคะ ในการพูดในการโน้มน้าวคนหรือว่า เอาง่ายๆคือดวงมันบอกว่าปากเรียกทรัพย์เนี่ยมันก็แปลได้หลายอย่างว่ามันอาจจะมีกิจกรรมทางการงานบางอย่างนะคะ ที่ คุณสามารถที่จะ ท่านใดที่ทำงานด้านบริการการขายต่างๆเนี่ยนะคะ ก็คือการที่คุณไปพูดคุยกับลูกค้าต่างๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ลูกค้าติดตาตึงใจคุณได้นะคะทำให้เขามาอุดหนุนคุณหรือทำยอดกับคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมดเลย แต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยถามว่าดีไหมต้องบอกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ย คุณมีโอกาสได้เงินจากต่างประเทศหรือได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกลรวมไปถึงการเงินมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเงินเดือนก็ได้นะ มีการปรับเงินเดือนขึ้นอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยก็ลองซื้อหวยติดไว้นะคะ มีโอกาสที่จะ ถูกหวยนะคะ หรือมีลาภผลบางอย่างในเรื่องของการเงินเกิดมานะคะ มีลาภผลบางอย่างเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินจาก ของเก่าแก่นะคะ หรือ ท่านใดเนี่ยนะคะที่ไปทำบุญนะคะ ก็ที่เราทำบุญเสร็จเนี่ยถ้าในวัดนั้นเนี่ยมีลอตเตอรี่ขายเนี่ยก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ เพราะว่าดวงมีโอกาสได้เงินจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้ ความโชคดีบางอย่างนะคะที่มาจากการทำบุญทำทานด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ ดวงก็ยังบอกอีกว่าท่านใดที่รอในเรื่องของการงานเนี่ยรอในเรื่องของขั้นของตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ วิธีเสริมดวงชะตาเนี่ยก็ควรหาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าเราบูชาเราศรัทธาเนี่ยให้ไปขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะดีนะคะจึงจะ คือสามารถที่จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับดวงชะตาได้นะเพราะว่าดวงบอกว่าสำหรับท่านที่รอขั้นรอตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะคะท่านมีโอกาสที่จะมีความโชคดีในเรื่องของขั้นตำแหน่งหรือความก้าวหน้าทางการงานได้นะคะ เนื่องมาจากให้คุณเนี่ยหาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพนับถือนะคะที่ศรัทธาที่สุดละกันนะคะ จึงจะดีนะคะแล้วก็สุขภาพชาวราศีตุลหลักๆแล้วก็คือ คุณต้องระวังเกี่ยวกับสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดแล้วก็ภาวะที่มัน อาจจะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยนะเพราะว่าชาวราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมทางการงานเยอะขึ้นมากขึ้นแล้วก็เป็นช่วงที่ตัวคุณเนี่ยจะมีแรงกระตุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะหรือมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้คุณทำให้คุณตื่นเต้นเร้าใจอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับชาวราศีตุล แล้วก็เรื่องงานต่างๆเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่า ดาวการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีงานทำร่วมกับกลุ่มคนใหม่ๆกับเพื่อนใหม่กับสังคมใหม่ๆหรือได้ไปทำกิจกรรมทางการงานร่วมกับเจ้านายใหม่เจ้านายคนใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะเกิดขึ้นเรื่องงานมีโอกาสที่จะมีการแตกแขนงในเรื่องของงานมีการขยับขยายงานหรืองานที่ทำ มันมากขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะดำเนินการใดๆเกี่ยวกับงานเนี่ยถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่คิดไว้นะคะแล้วก็ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะก็ถ้าเป็นเรื่องในเรื่องของ โชคลาภต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะดาวการเงินถือว่ายังอยู่ในมุมที่ดีนะทำอะไรเกี่ยวกับเงินกับทองมีโอกาสได้เงินตามที่คิดตามที่หวังนะคะมีลาภผลบางอย่างทางการเงินหรือได้เงินมาแบบง่ายๆนะคะมีคนหยิบยื่นเงินให้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ